จากลำปลายมาศสู่ฟ้าของทีมชาติเรื่องราวของเซรา แอนโคมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ เด็กหญิงผิวสีน้ำผึ้งคนหนึ่งลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรก แม่ของเธอเป็นคนไทยจากอำเภอลำปลายมาศ พ่อเป็นชาวกานาที่เข้ามาทำงานในเมืองไทย เธอได้ชื่อไทยว่า เซรา และนามสกุลแม่ว่า แอนโคมา ตอนเด็กๆเซราตัวสูงกว่าเพื่อนตั้งแต่ป หนึ่ง แล้ว แต่สิ่งที่สูงกว่าคือความฝันของพี่ชายแท้ๆที่ชื่อนภาเดชพินิจดี พี่ชายที่กำลังไต่เต้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในตอนนั้น ทุกเย็นหลังเลิกเรียน เซราจะวิ่งตามพี่ชายไปสนามวอลเลย์บอลหน้าบ้าน ดูพี่ตบลูกหนึ่งดัง ปัง แล้วเธอก็ยกมือเลียนแบบตาม หนูอยากตบแบบพี่นะ เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบพูดภาษาอีสานปนสำเนียงกาน่าเล็กๆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อายุ แปด ขวบ แม่ตัดสินใจส่งเซราเข้าโรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศ โรงเรียนที่ผลิตนักวอลเลย์เยาวชนอันดับต้นๆของประเทศ วันแรกที่เข้าโรงเรียน ครูประจำชั้นวัดส่วนสูงให้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตร เอาเด็กคนนี้ไปฝึกเซตเตอร์เลย ครูพูดทันที เซราเริ่มจากมินิวอลเลย์บอล ลูกบอลเบาๆตาข่ายต่ำๆแต่เธอเซตบอลด้วยสองมือที่แม่นยำ ตั้งแต่วันแรกเพื่อนๆเรียกเธอว่า เซรา บอลสอง เพราะเธอชอบเซตบอลสองแต้มให้ตัวตบกระโดดค่าทุกเม็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อายุ สิบเอ็ด ขวบ ทีมอนุบาลลำปลายมาศได้เหรียญทองแดง วอลเลย์บอลวิทยุการบิน เซรา เป็นเซตเตอร์ตัวหลัก และเป็นเด็กผิวสีคนเดียวบนโพเดียม รูปนั้นถูกแชร์ในกลุ่มวอลเลย์บอลเยาวชนทั่วประเทศ มีคนเริ่มพูดว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา แต่หลังจากนั้นไม่นาน แม่ต้องเลือกให้เซราเรียนต่อที่บุรีรัมย์หรือส่งไปกรุงเทพเพื่อโอกาสที่สูงกว่า เซราร้องไห้หนักมาก ไม่อยากจากแม่ จากบ้าน จากสุนัขตัวโปรด แต่พี่ชายนภาเดชโทรมาบอกประโยคเดียว ถ้าหนูอยากเล่นทีมชาติเหมือนพี่ หนูต้องออกมาจากคอมฟอร์ตโซน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อายุ สิบสาม ปี เซราย้ายเข้ากรุงเทพคนเดียว กระเป๋าใบเดียว เข้าโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี วันแรกที่หอพัก เธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวคิดถึงแม่ทุกคืน แต่ทุกเช้าหกโมงเธอตื่นไปฝึกซ้อมกับทีมโรงเรียน จากเด็กบ้านนอกที่เคยกลัวกรุงเทพ กลายเป็นเด็กที่วิ่งเข้าบอลเร็วที่สุดในทีม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อายุ สิบห้า ปี เซรา ติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ครั้งแรกนัดเจออุซเบกิสถาน เซตที่ สาม เธอถูกเปลี่ยนตัวลงไป จากนั้น เจ็ด นาทีเธอเซตบอล สอง แต้ม สาม ครั้ง บอลเร็ว สี่ ครั้ง ไทยชนะเซตนั้น ยี่สิบห้าต่อสิบสอง หลังแมตช์ผู้สื่อข่าวถามว่า รู้สึกยังไงที่ได้เล่นทีมชาติครั้งแรก เซรา ตอบด้วยน้ำตาคลอ หนูคิดถึงแม่ค่ะ แต่หนูดีใจที่พี่ชายดูอยู่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุ สิบเจ็ด ปี เซรา ย้ายไปเรียนแอร์ละเล่นให้โรงเรียนสุรนารีวิทยา นครราชสีมา ส่วนสูงพุ่งเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม แต่ยังเซตบอลนุ่มเหมือนเดิม รอบชิงแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า นัดชิงชนะเลิศ เจอกับโรงเรียนเก่าอย่างบดินทร์เดชา เซรา ใส่เสื้อเบอร์ สิบเจ็ด ลงสนามด้วยสายตาที่แน่วแน่ เธอเซต แปด แต้ม ตบ ห้า บล็อก สอง พาทีมชนะ สามต่อศูนย์ เซต คว้าแชมป์และ เอ็ม วี พี หลังแมตช์ เธอวิ่งไปกอดเพื่อนเก่าจากบดินทร์เดชาแล้วร้องไห้ ขอบคุณที่เคยฝึกหนูหนักๆนะคะ คืนนั้น มีคลิปไฮไลท์ของเธอวิวแสนกว่าภายในชั่วโมงเดียว คอมเมนต์เต็มไปหมด เซตเตอร์ฟ้าประทานมาแล้ว น้องเซรา หล่อเท่เกินไปแล้ว อีก สองถึงสาม ปีชุดใหญ่ต้องมีชื่อนี้แน่ ทุกวันนี้ เซรา ยังโทรหาแม่ทุกคืน ยังส่งเงินที่ได้จากสปอนเซอร์เล็กๆน้อยๆกลับบ้าน ยังคงฝึกซ้อมวันละ หกถึงแปด ชั่วโมง และยังคงเขียนเป้าหมายที่กระดาษโน้ตแปะหัวเตียงเหมือนตอนเด็กๆ ปี สองพันยี่สิบหก ติดทีมชาติชุดใหญ่ ปี สองพันยี่สิบแปด โอลิมปิก ปี สองพันสามสิบสอง พาพี่ชายไปดูหนูแข่งขันบนโพเดียม เด็กหญิงตัวสูงจากลำปลายมาศคนนั้น ตอนนี้กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เธอเลือกเองด้วยน้ำตาและเหงื่อ และชื่อ เซรา แอนโคมา กำลังจะกลายเป็นตำนานบทใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงไทย เพราะบางครั้ง ฟ้าจะส่งคนที่ใช่มาตรงเวลาเสมอ และครั้งนี้ ฟ้าส่ง เซรา มาแล้ว เซรา แอนโคมา เป็นดาวรุ่งลูกครึ่งไทยกาน่า ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการวอลเลย์บอลไทย โดยเฉพาะในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เทรนด์ของเธอพุ่งขึ้นจาก สอง เหตุผลหลัก หนึ่ง ผลงานแจ่มในรายการแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันชิงแชมป์นักเรียนระดับชาติ เมื่อเดือนกรกฎาคม ที่เธอคว้ารางวัล เอ็ม วี พี และพาทีมโรงเรียนสุรนารีวิทยาชนะขาด สามต่อศูนย์ เซตเหนือโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ทำให้คลิปไฮไลท์และโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok และ YouTube แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว สอง ล่าสุดในเดือนพฤศจิกายน สองพั ยี่สิบห้า มีวิดีโอบน YouTube ที่วิเคราะห์ อนาคตดาวรุ่งชุดใหญ่ทีมชาติไทยปี สองพันยี่สิบหก โดยยกเธอเป็นหนึ่งในผู้สมัครหลักเคียงข้างดาวรุ่งอื่น ไมยมกอย่าง เอมมาโอเจอากา และแมรี่นาโอมิ ทำให้แฟนแฟนวอลเลย์บอลตื่นเต้นและคาดหวังว่าเธออาจก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่เร็วๆนี้ คลิปเหล่านี้มียอดวิวสูง และคอมเมนต์ชื่นชมทักษะการเซตบอลที่หลากหลาย การป้องกันที่แข็งแกร่งและส่วนสูงที่โดดเด่น ทำให้เธอกลายเป็นเซตเตอร์ฟ้าประทานในสายตาแฟนๆ ประวัติส่วนตัว วันเกิดและเชื้อสาย เกิดปี สองพันแปด อายุ สิบเจ็ด ปีในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเทพมหานคร เป็นลูกครึ่งไทยกานา พ่อเป็นชาวกานา แม่เป็นชาวไทย ครอบครัว เป็นน้องสาวแท้ๆของนภเดชพินิจดี นักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เธอหันมาเล่นกีฬานี้ เธอเคยเล่าว่าต้องจากครอบครัวและแม่ที่บุรีรัมย์เพื่อตามฝันสู่ทีมชาติตั้งแต่เด็ก เพื่อให้ครอบครัวภูมิใจ การศึกษา เรียนอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ โรงเรียนดังผลิตนักวอลเลย์เยาวชน ต่อมัธยมต้นที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี และปัจจุบันอยู่ชั้นมัธยมปลายโรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา ส่วนสูงและสไตล์การเล่น สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เพิ่มจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ในปี สองพันยี่สิบสาม เล่นได้ทั้งตำแหน่งเซตเตอร์ ตัวตั้งบอล และบีหลัง ลิเบโรป้องกัน มีจุดเด่นคือการเซตบอลที่แม่นยำ หลากหลาย จับทางยาก สร้างโอกาสให้ตัวตบและการป้องกันที่ดุดัน ผลงานเด่น เซราเริ่มแจ้งเกิดตั้งแต่เด็ก และพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นดาวรุ่งตัวท็อปของวงการเยาวชนไทย ปี สองพันสิบเก้า คว้าอันดับ สาม รายการวอลเลย์บอลวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล อายุเยาว์ กับโรงเรียนอนุบาลลำปลายมา โชว์ฟอร์มเซตเตอร์ตัวจิ๋วแต่เก่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ชิงแชมป์เอเชีย โชว์ฟอร์มเด่นในแมตช์กับอุซเบกิสถาน เซตที่ สาม ด้วยการเซตหลากหลาย บอลสองแต้ม และช่วยทีมสร้างมิติโจมตี ได้รับฉายา เซตเตอร์ฟ้าประทาน ปี สองพันยี่สิบห้า เอ็ม วี พี รายการแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี นักเรียนหญิง พาทีมสุรนารีวิทยาคว้าแชมป์รอบแชมเปี้ยนลีก สาย เอ ชนะบดินทร์เดชา สามถึงศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ส่วนตัว สิบห้า คะแนน เซต แปด แต้ม ตบ ห้า แต้ม บล็อก สอง แต้ม ทำให้ทีมคว้าเหรียญทอง และเธอถูกยกเป็น ดาวรุ่งแจ้งเกิดเต็มตัว สรุปภาพรวม เซรา คือตัวอย่างของพรสวรรค์บวกความพยายาม ที่มาจากครอบครัวนักกีฬา และกำลังก้าวสู่ระดับชาติเต็มตัว